สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สาวซื้อลอตเตอรี่สองใบ ลุ้น สิบสอง ล้าน แต่พอเปิดดูอีกใบ ซวยแล้ว เจอกับตัวจังๆ สาวซื้อลอตเตอรี่มา สอง ใบ สิบสอง ล้าน แต่พอแกะใบที่หัวมุมออก ซวยแล้ว เจอกับตัวจนได้ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก หลังได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง โดยได้โพสต์หลังไปซื้อลอตเตอรี่มา สอง ใบ สิบสอง ล้าน ไม่ได้เอะใจอะไร แต่พอเอากระดาษตรงหัวมุมออกดู งานนี้โดนเข้าจนได้ เนื่องจากมีตาปั๊มประทับข้อความว่าสลากฉบับนี้จำหน่ายแล้ว แปดสิบ บาท โดยเจ้าของโพสต์ได้ระบุข้อความในภาพว่า เตือนภัย มิจฉาชีพ ในคราบ แม่ค้าลอตเตอรี่ และมีข้อความกำกับระบุข้อความว่า แบบนี้ก็มีแล้วจ้า ถูกมาใครจะรับผิดชอบ รัฐบาลจะแก้ไขยังไง ซึ่งหลังเรื่องราวเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ผ่านการสแกนมาจากเป๋าตัง ถ้าไม่ถูกอาจไม่มีปัญหา ถ้าถูกรางวัลใหญ่ อาจจะมีข่าวแบบครูปรีชา แสดงว่าขายเอากำไรสองรอบ รอบแรกขายเอากำไรจากเป๋าตัง รอบสองเดินขายเอากำไรอีก ถ้าถูกรางวัลเกิดปัญหาแน่ ตอนนี้เยอะนะ มาแบบนี้ ถ้าถูกคนที่ขึ้นเงินได้น่าจะคือคนที่ซื้อในเป๋าตัง แจ้งตำรวจเลยครับ เราสามารถตรวจสอบได้ว่าเลขนี้ใครซื้อมา เจ้าของลอตเตอรี่มีสองคน เขาซื้อร้านตัวแทนขายผ่านเป๋าตังมา แปดสิบ บาทครับ แล้วมาติดแผงขายต่ออีกราคา สแกนมาจากจุดบริการขาย แปดสิบ แล้วมาขายต่อใบละ หนึ่งร้อย ถูกรางวัลขึ้นมาได้ปกติค่ะ เขาจะขายให้เป๋าตังได้ยังไงคะ ถ้าอยู่ในเป๋าตัง ไม่มีทางออกมาข้างนอกได้หรอก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ